10 อันดับอสูรชีวิตสุดรันทดในดาบพิฆาตอสูรคนแรกครับ ลุย
รุยแมงมุม โอ้ยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เอาแถวแถวสัก7แล้วกัน
ตัวที่2ครับกิวโทโร่ and ดาคิครับ
โอ้โหสองพี่น้องสูงอยู่นะสำหรับผมด้วยปมด้วยอะไรผมให้ขึ้นไป5เลย
คนที่3ครับเคียวไกอสูรกองครับ
8แล้วกัน
ฮังเทนงู
มึงลงไป10เลย
<laughs> คุณธรรมโยครับ
เฮ้ยครอบครัวก็โดนแถมยังต้องมาคอยรับใช้อีกความแค้นนี้ผมให้ที่ ขึ้นไป4เลย
โหตัวสุดโปรดของคนยุคนี้เลยไคงาคุครับ
โอ้มึงลงมีอันดับ11ไหม เอา9อะ
โดมะครับ
เอาจริงๆมันก็เศร้านะแต่ด้วยบุคลิกมันด้วยจริตมันโรคจิตอะลง6แล้วกันโดมะ
อาคาสะครับ
โอ้โห มูวี่พี่ล่าสุดพี่ขยี้จนแบบจะให้เป็นพระเอกอยู่แล้วเอาไป2เลย
มุซันครับ
เฮ้ยทำไมมึงเพิ่งมา โอ้งั้น3ไปโอ้เศร้าเลย
อันดับสุดท้ายครับเนซึโกะ
ก็เศร้านะครอบครัวก็มาถึงก็โดนยกครัวกันไปเหลือแค่พี่ชายและตัวเองก็เป็นปีศาจกู้กับพี่ชายไม่ได้อีก